ลัคนาราศีมังกรดวงชะตาในเดือนกันยายนจะมีจังหวะที่พลิกเปลี่ยนชีวิตให้มีโอกาสได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงเป็นความสุขความสำเร็จแม้จะมีความหนักแต่มีความหวังได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีฟันธงครับ เอาละครับคนเกิดราศีมังกรจะได้ชื่นใจเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าชาวราศีมังกรเราต้องลงลึกเลยนะคนเกิดลัคนาราศีมังกรเห็นไหมดูตามรูปลอลิงอากาศแปลว่าลัคนาแล้วคำว่ามังกรเห็นไหมหลังคำว่ามังกรเลขอะไรเลขเจ็ดดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวดาวเสาร์เป็นดาวที่โคจรไกลจากระบบสุริยะจักรวาลคือพระอาทิตย์ไกลจากดวงอาทิตย์มากเวลาวงโคจรอ่ะพระพุธพระศุกร์โคจรใกล้หมุนฟึดฟึดฟึดรอบพระอาทิตย์แต่พอพระเสาร์อยู่ไกลหมุนโอ้โหหมุนหมุนรอบใหญ่ใช่ไหมรอบจักรราศีใช้เวลาสามสิบปีจึงเป็นดาวเก่าดาวแก่ดาวเก๋า โบราณคุณมังกรเป็นกันไหมเป็นคนเก่าคนแก่คนเก๋าคนหน้าเก่าคนหน้าแก่คนโบราณ คนมีอัตตาตัวตนในความเป็นตนเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดมาสมัยใหม่แต่คุณก็หน้าแก่เกินวัยหรือหน้าออกเก่าอาจารย์ไม่ได้บูลลี่คุณนะ อาจารย์ดูตามหลักวิชาแล้วถ้าเกิดมันเป็นจริงแสดงว่า เออมันจะมีเรื่องดีๆตามมาไม่ต้องกลัวหรอกเราแก่ประสบการณ์แก่ความรู้แก่ตบะบารมีจะไปกลัวอะไรคุณที่เกิดลัคนาราศีมังกร ในเวลานี้คุณต้องดูก่อนดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์และที่ผ่านมาเนี่ยคุณโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะดาวเสาร์ยกเข้าราศีมีนในเรือนพฤหัสมันก็มีเหตุให้ป่วยให้เจ็บให้สูญเสียบ้างได้ครึ่งเสียครึ่งไม่พอดีแต่ตอนนี้ ดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาย้อนกลับมาเจอราหูย้อนถอยกลับมาและเจอราหูที่ผ่านมาดาวประจำตัวคุณพักองศามาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณสักเดือนมิถุนามาเนี่ยคุณเซ็งเบื่อล้าเหนื่อยเดียวดายใช่ไหมแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหานี่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยดาวประจำตัวคุณมาเจอจ้าเอกราหูเพื่อนเก่า ไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีหกเก้าเลยนะจ๊ะ แปลว่าคุณจะต้องมีโอกาสมีมงคลมีจังหวะมีช่องทางมีรู้สึกมีสิ่งดีๆเข้ามานะให้คุณนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและอาจารย์ดูอย่างหนึ่งว่าอาจารย์ดูแล้วรอจังหวะเวลานะคุณรู้สึกไหมว่าตั้งแต่พฤษภาหลังสงกรานต์มาเนี่ยคุณจะทำอะไรมันติดขัดมันไม่ง่ายขัดกับเจ้านายขัดกับกฎระเบียบมีปัญหาถูกตั้งแง่ ถูกอคติสารพัดสารพันเป็นไหมเป็นให้มันเป็นไปเพราะพฤหัสจรเป็นอริ พฤหัสจรเป็นอริเห็นไหมมันไม่ลงตัวแต่พอหลังจากวันที่สองตุลาคมที่จะถึงนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเล็งชะตาไปถึงขึ้นที่ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมเลยนะเป็นจังหวะที่หนึ่งแล้วยังมีอีกสองจังหวะโคตรดีสิครับมันแปลว่าอะไร จังหวะที่หวังและรอคอยจะเป็นไปได้จังหวะที่หวังและรอคอยจะเป็นไปได้จึงไม่ได้แปลว่าลมๆแรงๆจึงไม่ได้แปลว่าเหี่ยวแห้งตาย คารังมันแปลว่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ชุ่มชื่นสำเร็จราบรื่นมันเห็นได้ว่าไม่ไกลก่อนจะถึงตุลาคมว่าไอเดือน กันยาเนี่ยดาวเสาร์เจอราหูแล้วคู่มิตรใหญ่มันก็เข้าเกณฑ์กับโชคไปแล้วครึ่งหนึ่งพิควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสาราหรือพระราหูจรต้องพระเสารีได้หมดดีครับแต่เดี๋ยวหลังวันที่สองตุลาซึ่งแปลว่าไม่ต้องรอกระแสพฤหัสบดีเข้าเล็งชะตา ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนนี้แล้ว เจ้านายที่เป็นปัญหากับเราก็ไป คนขัดกับเราก็มีอันเป็นไปมีเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนฟันธง ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเล็งชะตาเป็นราชาโชคแต่เป็นพิธิบาทตามเกณฑ์โหราศาสตร์กล่าวไว้ระวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุทธเก้าจันทร์กับทิวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์มันร้อนอกร้อนใจไม่สบายใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันที่สิบหกกันยายนศุกร์ก็ไปมรณะแล้วมันจึงเปลี่ยนแปลงแปลว่าคนเกิดลัคนาราศีมังกรงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆทั้งเปลี่ยนเลยหรือเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนเจ้านายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟันธง มันเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมันมีมุมของการเปลี่ยนแปลงให้สบายใจได้เรื่องการเงินเสาราหูจรในเรือนการเงินแปลว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีหกเก้าคุณเสี่ยงโชคไปตลอดเลยทุกงวดเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเงี้ยมันต้องถูกสักงวดแน่ๆเพราะดาวคู่นี้มารอยเด่นอยู่ในเรือนการเงินพระราหูข้าเจ้าข้าจงฟังข้าข้าบูชาศรัทธาท่านท่านโคจรมาเจอกับดาวเสาร์ในขณะนี้นั้นจงอวยชัยให้เกิดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยเถิดอาจารย์ขาให้สองไม่ดีเลยค่ะให้แค่สองคือเจ็ดและแปดให้อีกสักตัวได้ไหมคะเจ็ดแปดหนึ่งหรือเจ็ดแปดหกก็ได้นะต่อมาคุณต้องมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนแน่ๆก่อนยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าเพราะราหูจรเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตรแปลว่าของตนเกษตรมาจากสักกะหรือสกังแปลว่าของตนแล้วตอนนี้คุณมีราหูจรเข้ามาเรือนการเงินในรอบสิบแปดปี เป็นของตนคือของคุณคุณต้องมีโอกาสเพราะฉะนั้นอาจารย์รู้เลยว่าคนเกิดราศีมังกรไหนใครราศีมังกรหวังรวยกำลังวางแผนทำโครงการงานเพื่อไปสู่ความรวยไหนใครใครใครมีตอบมาอาจารย์มั่นใจได้ว่าคุณมีเกณฑ์รวยและได้เงินก้อนใหญ่มากที่สุดรอบหนึ่งในชีวิตในรอบสิบแปดปีนับตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาปีหกแปดไปถึงถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้า ฟันธง และดูได้ชัดว่าในวันที่สิบเอ็ดกันยายนพุธจะเสริฐเข้าเรือนสุภะคุณว่าสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าความหวังสุภะแปลว่าจินตนาการสุภะแปลว่าความคิดเข้าตั้ง ในความหวังความคิดของคนเราเนี่ยนะจิตมโนวิญญาณมันจะตั้งที่ไหนมันจะตั้งที่วิญญาณังทิฏฐิตังจะตั้งอยู่สี่แห่งตั้งที่รูปคือกายตั้งที่เวทนาคือสุขทุกข์หรือเฉยๆสัญญาไปนึกระลึกถึงอดีตสังขารสังขารกายสังขารจิตที่ปรุงแต่งมโนไปมันจะตั้งได้แค่ครั้งละที่จิตไม่สามารถไปตั้งได้หลายที่เพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ในเวลานี้ทำให้จิตคุณไปตั้งอยู่ในความหวังเรื่องใดเขียนมันขึ้นมาเพราะหลังวันที่สิบเอ็ดกันยาดาวพุธจะไปเลือนเดินอยู่ในเรือนสุภะขอให้จิตคุณตั้งตั้งแต่สิบสองกันยานะจิตตั้งแต่เรื่องดีเขียนทุกวันงานปรารถนาอะไรขายต้องการขายอะไรซื้อต้องการซื้ออะไรหวังตั้งแต่เรื่องดีๆเป็น positive thinking จิตตั้งวิญญาณังจิตตั้งแต่เรื่อง positive แล้วดีแน่นอนใครเข้ามาแล้วกดถูกใจกดแชร์นะเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกนะเพราะอาจารย์ทำมาแล้วคิดไหมว่าบ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นได้ไงมันเกิดขึ้นจากการที่ตอนอยู่ในสลัมตอนที่อยู่ในห้องเช่าเล็กๆแล้วก็เอาดูภาพหนังสือบ้านและสวนของอมรินทร์แล้วก็ตัดเอาหน้ากระดาษที่มันเป็นบ้านห้องแต่งต่างๆมาใส่กรอบตั้งหัวนอนรถเบนซ์บีเอ็มก็ใส่กรอบตั้งหัวนอนมันมาจากความหวังครับอาจารย์ก็เหนื่อยมาก่อนเหมือนกันแหละเข้าใจยัง ไม่มีอะไรง่ายๆหรอกเพราะฉะนั้นขอให้รู้ว่าจังหวะดีตรงนี้มันจะดีทำแล้วไม่ฟาวก็ทำเข้าใจไหมนี่คุณจะดีมันไม่ใช่แปลว่าดีแล้วคุณนอนรอแม่งเลยไม่มีอะไรหรอกไม่เกิดอะไรสักอย่างเอาละเรื่องงานผ่านเรื่องความหวังผ่านแล้วดูว่าเห็นไหมอาจารย์มั่นใจได้ว่าคุณจะลงล็อกเรื่องการงานเนี่ยอาจารย์ดูจากดาวจรแล้วคุณจะลงล็อกเรื่องการงานอย่างเห็นได้ชัดว่าจะมีความสุขความมั่นคงหลังวันที่สี่พฤศจิกายนไปแล้วแต่มันต้องเริ่มต้นแต่บัดนี้คือเดือนกันยากันยาตุลาพฤศจิกามันแค่สองเดือนเองคุณมั่นคงแน่นอนปลายปีนี้เปิดตัวมั่นคงไปได้ฟันธง เรื่องความรักคุณพักเอาไว้ก่อนถ้ายังเป็นโสดดวงราศีมังกรต้องกินเด็กต้องได้คู่หน้าเด็กถ้าคู่แก่อย่าไปเอามันไม่ใช่คุณแต่ถ้าเกิดได้ไปแล้วล่ะก็ได้ต่อไป <laughs> ก็ได้ต่อไปเพราะมันได้ไปแล้วมันจะทำอะไรได้ดังนั้นเนี่ยคนเกิดราศีมังกรเนี่ยถ้ายังไม่ได้คู่ให้เลือกคู่หน้าเด็กไว้แล้วดี เพราะคุณจะแก่เร็วแต่คุณจะอายุยาวแก่ง่ายตายยาก <laughs> เพราะนั้นคุณต้องหาเด็กเดี๋ยวมันก็เท่าคุณนะอ่อนกว่าสักสิบปียิ่งดีต่ำๆก็ต้องเจ็ดปีแหละนะเรื่องความรักดูไว้นะว่าใครเป็นโสดมีสิทธิ์จะเจอคู่ของและคนรักหลังตุลาจนถึงธันวาปีนี้ฟันธง ให้คิดไว้ก่อนคู่หน้าเด็กคู่เด็กกว่าสักเจ็ดปีนะสิบปียิ่งดีนะเพราะฉะนั้นเอาละคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยสิ่งที่จะเสริม เทพประจำตัวของคุณคือเทพพระเสาร์นี่เทพที่อาจารย์ทำเหรียญเนี่ยตอนนี้อาจารย์ไม่ได้จำหน่ายเหรียญนี้นะอาจารย์แถมเหรียญนี้ กับคนบูชาสีพึ่งโหราราหูหรือเหรียญพระราหูดวงดีจะแสนแถมพระเสาร์เหรียญนี้เนี่ยกับสีพึ่งตลับนี้แถมให้ เหรียญพระเสาร์กับตลับสีพึ่งตลับแดงนี้จะแถมให้กับคนบูชาเหรียญพระราหูหนึ่งเหรียญหรือสีพึ่งราหูหนึ่งตลับนะใครสนใจไลน์ดีแอดวิรูปักเฉพาะบัตรนี้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายนเท่านั้นนะครับ